กิโล
มันวิ่งลงเลย
ปรากฏขึ้นไปอากาศมืดเดินลงมาอากาศแจ้งจางปางเลย
ก็เลยมาเข้าโลก็ยังชั่วหน่อย
มันไม่โดด แล้วมันดึงไว้
ไม่ถ้าขึ้นตอนเนี้ยถ้าขึ้นเดินไปอีกขึ้นตอนเนี้ยน่าจะสว่างแล้วนะ
ไม่ดึงเลย ต้องใช้ แต่เสียงเครื่องมันจะดังหน่อยนะ
ลงไปข้างล่างนู่นนะ
หมอกบัง
แล้วก็หลอกเราว่าสุดยอดขึ้นไปไม่ได้
เห็นป้ายดอยอินทนนท์ไหม ต้องมาใหม่ต้องเดินขึ้นใหม่ก็ คนเรา
บอกว่าเตียวมันก็พอกล้องพอทาง
ภูชี้เพ้อครับ ขุนยวม
ดอยแม่
ดอยแม่อูคอครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ทางวันนี้ก็ มาเจอฝนพอดี ค่อนข้างที่จะโหดหน่อย ลื่น บรรยากาศดีครับวิวสวย สวยๆเลย มันนี่น้อย <laughs> กูนี่
มันนี่พิชิตทุกดอย มันนี่พิชิตทุกดอย
โกเซโลไปมาแล้วภูชีเพ้อก็ไปมาแล้ว เดี๋ยวก็ไอ้ซัมบาเกียเนาะ
แล้วก็ มันสวยมาลายอีก
สวยมันไหล สันปะเกีย นี่มากับคณะช่างโงกทัวร์นะครับ มากันอยู่12 13 คัน จอดกันเต็มเลย จอดกันเต็มเลยครับ